สี่ สารพิษที่ตกค้างในอาหารที่เราอาจไม่รู้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ป้อค่ะ วันนี้นะคะเรามาพูดถึงเรื่องสารพิษที่ตกค้างในอาหารที่บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าเราแพ้อะไร บางทีเรานึกว่าเราแพ้อาหารแต่จริงๆแล้วเราอาจจะแพ้สารพิษที่เราทานเข้าไปก็ได้ ซึ่งสารพิษนี่อาจจะมาตั้งแต่กระบวนการผลิต แล้วก็อาจจะเป็นกระบวนการบรรจุ หรืออาจจะเป็นกระบวนการขนส่งก็ได้นะที่มันปนเปื้อนเข้ามาที่เราอาจจะไม่รู้ สารพิษดังกล่าวนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ป้อพูดให้ฟังมีสี่ตัวด้วยกัน หนึ่ง สารบอแรกซ์ค่ะสารบอแรกซ์เนี่ยพบมากในอาหารประเภทเนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อวัว เพราะว่าเวลาที่เขาใส่สารนี้ลงไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้อาหารมีสีสันที่สวยงาม แล้วก็ยังเก็บไว้ได้นานด้วย แต่โทษของมันก็คือสารนี้เป็นสารที่ก่อให้เกิดสารที่เรียกว่าสารไนโตรซามีนค่ะ ซึ่งมันเป็นพิษมันเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งค่ะ สอง สารกันเชื้อรา หรือว่ากรดซาลิไซลิกพบได้ในอาหารประเภทแหนมหมูยอ แล้วก็ผักดอง เช่นมะม่วงดอง ผักกาดดอง มะกอกดอง มะดันดอง หรือว่าขิงดองเป็นต้นค่ะ โทษของมันก็คือหากเรากินอาหารที่มีสารกันเชื้อราเนี่ยเป็นพิษปนเปื้อนเข้าไป มันก็จะเข้าไปทำลายเซลล์ต่างๆ ทำให้ความดันโลหิตของเราเนี่ยต่ำลง แล้วก็เกิดเป็นผื่นคันตามตัว อาจจะมีการอาเจียนหูอื้อ และมีไข้ร่วมด้วยค่ะ สาม ฟอร์มาลีน เป็นสารอันตรายที่ถูกนำมาใช้กับอาหารสด ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลเนื้อสัตว์ หรือแม้กระทั่งผัก เพราะว่ามันทำให้ดูแล้วมีความสด โทษของมันก็คือถ้าเรากินอาหารที่มีสารฟอร์มาลีนปนเปื้อนเข้าไป จะทำให้ก่อให้เกิดพิษกับระบบทางเดินอาหาร ทำให้เราเนี่ยปวดท้องปวดหัวแน่นหน้าอกคลื่นไส้อาเจียน หรือว่ามีอาการเหงื่อออกมากๆร่วมด้วยค่ะ สี่ สารตกค้างพวกยาฆ่าแมลง มันมักจะตกค้างมากับผักหรือว่าผลไม้สดที่เราทานสดๆ เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเขาก็ต้องพ่นยาฆ่าแมลงลงไปป้องกันผักเขาไม่ให้มันเป็นรูไม่สวยแล้วก็ขายไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราล้างไม่สะอาดแล้วเรากินเข้าไปนะคะ ก็จะก่อให้เกิดพิษต่อระบบประสาททำให้เราเนี่ยมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะ ถ้าเกิดว่าเราได้รับสารต่างๆที่เป็นพิษเหล่านี้ต่อเนื่องกัน หรือว่าได้รับในปริมาณมากๆเข้าไปในร่างกายก็จะทำให้เป็นโทษต่อร่างกาย เราควรที่จะเลือกพวกแหล่งวัตถุดิบจากแหล่งที่เชื่อถือได้ อาจจะมีการตรวจสอบจากทางอย.เรียบร้อยแล้ว หรือถ้าเกิดว่าเราซื้อพวกผลไม้ผักอะไรมา เราก็ควรที่จะล้างทำความสะอาดให้ดี มีการแช่ด่างทับทิม เพื่อที่เราจะมั่นใจได้ว่ามันปลอดภัยค่ะ นอกจากนั้นนะคะเราก็ควรที่จะเลือกทานอาหารที่เขาไม่ได้ปรุงแต่งสีสันให้มันมีสีสันฉูดฉาดเกินไปควรจะเลือกที่มันเป็นสีสันจากธรรมชาติเพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ